สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้นุ้ยกะมาอัปเดตเพชรตะวันในวัย 3 ปี 11 เดือนให้กับพี่น้องได้เบิ่ง แล้วกะแจ้งข่าวในการกระจายน้ำเชื้อของเพชรตะวันนะคะ น้ำเชื้อของเพชรตะวันตอนนี้กระจายตามศูนย์กระจายน้ำเชื้อทั่วประเทศแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องผู้ใดที่สนใจผสมเทียมสามารถถามหมอได้เลยว่าอยากได้น้ำเชื้อเพชรตะวัน เพราะว่าน้ำเชื้อเพชรตะวันนุ้ยส่งเพิ่นไปในราคา 12 หลอด 5,000 บาท ก็คือว่าเป็นราคาเกษตรกรจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะอยากมาฝากพี่น้องเกษตรกรว่า ลองเปิดใจให้เพชรตะวันแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพชรตะวันเพิ่นเป็นทายาทรุ่งเพชร แม่เป็นลูกสาวของดาวซีพี ถ้าผู้ใดสนใจควายยักษ์บวกควายงาม ผู้ใดอยากปั้นควายเดินสนามก็อย่าลืมเบิ่งเพชรตะวันไว้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าอยากมาเบิ่งตัวจริงเพชรตะวันกะเจอตัวจริงเพชรตะวันได้ตามงานประกวดนะคะ หรือว่าจะมาเบิ่งที่ชนัฐปภาฟาร์ม อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หมอผสมหรือว่าเกษตรกรท่านใดอยากได้น้ำเชื้อเพชรตะวัน จะติดต่อหานุ้ยโดยตรง หรือว่าอาจจะติดต่อพี่เก๋นะคะ พี่เก๋ชัยนาทนะคะ ติดต่อได้เลย หรือว่าจะเป็นอธิวัฒน์ฟาร์มที่เพิ่นเป็นศูนย์กระจายน้ำเชื้ออยู่ท่าพระขอนแก่น แล้วก็แล่นส่งทั่วประเทศ แล้วก็พี่กรควายไทยก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ติดต่อได้เบิดเลยเด้อจ้าพี่น้อง กะฝากเพชรตะวันแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักเทิงโครงสร้างใหญ่ เทิงหนาลึก ความหล่อ อัตลักษณ์ควายไทย ก็ถือว่าเป็นควายตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบจ้ะพี่น้อง พี่น้องกะลองเบิ่งเอา ตอนนี้ 2 ปี 11 เดือนจ้ะพี่น้อง สูง 170 แล้ว แล้วกะมีความเชื่อง นิสัยเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้อง ความเชื่อง ความที่ว่ามันจะถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกจ้ะพี่น้อง ความเชื่อง ความต้วมเตี้ยมของเพิ่น เพิ่นจะเป็นควายที่มีสมาธิดีจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเห็นเพชรตะวันในสนามก็จะฮู้ว่าเพิ่นเป็นควายที่สมาธิดี ทั้งๆ ที่เฮาฝึกกันเองแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยได้ฝึกปานใดซ้ำ สำหรับคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้ะ เบอร์โทรศัพท์ฟาร์มก็เป็นเบอร์ 061 998 9593 เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า